วันนี้จัดเต็มอีกแล้ว ออกไปจ่ายตลาด หมดเงินเยอะเลยวันนี้ หอมหัวแดง กระเทียม ตะไคร้ ตะไคร้ มะรุม ซื้อถั่วมาต้ม แล้วก็มะละ มะละกอ ลูกเล็กๆ ซื้อมากินมาคนเดียว มะละ มะละ แล้วก็ถั่ว เนี่ย ถั่วฝักยาว สวยเชียวถั่ว เดี๋ยว กะละ ไอ้อะไรนะ ลูกอะไร ไอ้อะไรนะเนี่ย เนี่ย หัวปี มัดมันไว้นะ เขากลัวมันจะบาน หัวปี ผักบุ้ง ผักบุ้งกำยังใหญ่เลย <laughs> เนี่ย ผักบุ้ง แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย มะเขือ ซื้อมะเขือมากิโลนึง เอาไว้แต่ตำส้มมะละกอ เนี่ย มะเขือ มะรุมนะ เดี๋ยวจะแกงส้มมะรุม มะรุมมะตุ่มเนี่ย แล้วก็สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สามกล่อง วันนี้จ่ายอาหารเยอะเลย ได้มาเกือบทุกอย่างแหละ หัวปี อยากกินหัวปีด้วย หอม ซื้อหอมมาครึ่งกิโล กระเทียม ผักบุ้งงามๆ มะเขือสวยๆ มะเขือกรอบ จิ้มกับน้ำพริก มีแต่ตะไคร้ อย่าไปเอาข่า ข่าไม่มี โอเคจ้ะ สตรอเบอรี่ ลูกเล็กดี ไปขายแล้วก็ เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี้มาด้วยนะเนี่ย มัน หัวมัน มันเหลืองอะไม่ใช่มันแดง ต้มแล้วหวานเจี๊ยบเลย โอเคนะจ๊ะ ถ่ายให้ดูว่าอยู่ที่นี่อาหารน่ะ ไทยไม่อดหรอกจ้ะ เดี๋ยวจะต้มถั่ว ต้มถั่วกินสักหน่อย แต่มันฝักน้อยๆ แต่ไม่ใช่คนไทยขายนะเนี่ย เขาเป็นคนอียิปต์ ประเทศอียิปต์ เออ ไม่ใช่อียิปต์ ศรีลังกาจ้ะ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำอาหาร ยังไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ มันได้ของมาเยอะเลย ดีจ้า